สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya ว่าจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนสิงหาคม สองพันสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามพลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี ไปได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่หลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่หลายเนาะ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของคุณนะครับได้ไพ่ คิงถือเหรียญ Devil นะครับ Five of Wands อัศวินถือถ้วย Three of Wands แล้วก็เป็นไพ่ Nine of Cups ราชินีถือดาบ สิบดาบ สิบเหรียญ ไพ่ใบสุดท้ายนะครับได้ไพ่เด็กถือไม้อิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่ควีนถือเหรียญนะครับ ควีนถือเหรียญกับราชินีถือเหรียญชอบมาในสำรับเดียวกันเลยมันเป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากเลยนะครับแต่อย่าเพิ่งตัดสินใจเนาะเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้ไพ่ Devil นะครับ Devil ปรากฏขึ้นมาเป็นตัวตนของคุณเนี่ยแสดงว่าชาวสิงห์ลัคนาสิงห์อาจจะต้องควบคุมในเรื่องของภาวะจิตใจในเรื่องของอารมณ์ของตัวคุณเองด้วย มันอาจจะเป็นการสลับกันได้นะครับจริงๆแล้วไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความรักความสัมพันธ์ของความรักที่อาจจะเป็น third party หรืออาจจะไม่ได้แปลว่า third party ก็ได้มันอาจจะเป็นในลักษณะของความที่ความรักของคุณถ้าเป็นตัวตนของคุณเนี่ยมันมีอยู่สองกรณีสองรูปแบบอาจจะแปลว่าเราเนี่ยเป็น third party ซะเองหรืออาจจะมี third party เข้ามาในความสัมพันธ์ของเราแล้วแต่บุคคลนะครับอันนี้ถึงบอกว่าแล้วแต่มันสลับไพ่กันได้ว่าเป็นเราหรือเป็นทางเขาก็ได้เนาะก็แปลว่าอาจจะต้องพยายามดูแลสอดส่องคู่ครองคนรักให้ดีเพราะเราอาจจะทำให้เกิดลักษณะของปัญหานั้นเกิดช่องว่างได้หรือบางที เราอาจจะมีความรักความสัมพันธ์กับตัวเขาอะค่อนข้างแบบ หลงไหลกับตัวเขามากจนเกินไปนะครับสุดโต่งกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จนเกินไปอาจจะทำให้ความรักนั้นมีอิทธิพลในเรื่องของการครอบคลุมของตัวเราเองมากจนเกินไปนะครับเราอาจจะเป็นการถูกเขาเรียกว่าเหมือนกับมีปัญหาเกิดขึ้นได้แบบนั้นเป็นต้น ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับไพ่เนี่ยอาจจะยังร้อยเรียงยังไม่ครบเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าสาเหตุหรือว่ามีทิศทางในลักษณะของปัญหาเกิดจากอะไรกันบ้าง อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าบางทีมีไพ่เดวิลเกิดขึ้น อาจจะมีการเรียกร้องในสิทธิ์ของกันและกันมากขึ้น ในสำหรับบางคนอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง พอมีปัญหาในลักษณะของ third party เข้ามา ในสำหรับบางคนอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น ก็คือการทะเลาะเบาะแว้งนะครับการมีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ลงตัวกัน มีความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องเหมือนกับ โทษกันนะครับ หรืออาจจะเหมือนกับไม่ลงรอยกัน มีความคิดต่างเห็นต่างกัน มีเคมีที่ไม่เข้ากัน สุดท้ายก็ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ สาเหตุอาจจะเป็นเพราะว่าการถูกในลักษณะของมีการ third party เข้ามาในสลับฝ่ายไหนก็แล้วแต่ มันจะทำให้เกิดปัญหาเกิดในลักษณะของความแตกแยกก็คือห้าไม้นั่นเอง สังเกตดูแม่มดทั้งห้าคนกำลังมาทำพิธีร่วมกันในเรื่องของน้ำนะครับ น้ำนี้อาจจะเป็นน้ำอมฤตหรือน้ำอะไรก็แล้วแต่ แล้วมันรู้สึกว่ามันจะพัง แล้วก็รู้สึกว่าต้องโทษกัน ทั้งที่ตามจริงแล้วอ่ะร่วมกันมาทำร่วมกัน แต่พอมันพังแล้วโทษกัน ก็เหมือนกับเรากับเขาอะเลือกที่จะเป็นแฟนกันตั้งแต่แรก แต่พอมีปัญหาปุ๊บเราก็โทษอีกฝ่ายหนึ่งตลอดว่าเธอเป็นคนผิดเพราะเธอเป็นคนนอกใจ เธอเป็นคนผิดเพราะเธอไปลุ่มหลงมัวเมากับคนนั้นคนนี้อะไรแบบเนี้ย มันเกิดลักษณะของการโทษกันไปโทษกันมา แต่เราไม่ได้มองย้อนกลับไปว่า แล้วเราเลือกเขามาในชีวิตตั้งแต่แรก บางคนจะบอกว่าก็เราไม่รู้นี่ว่าเขาเป็นแบบนั้นตั้งแต่แรก อ่ะ นั่นแสดงว่าเราก็ต้องอย่างน้อยเราก็ต้องมีส่วนผิดบ้างแหละ ถูกไหม เพราะเราเป็นคนเลือกเขาตั้งแต่แรก เพราะเราไม่ได้เหมือนกับรู้หรือว่าไม่ได้ดูเขาตั้งแต่แรกในข้อเสีย แต่เรามาแบบมีปัญหากับเขา พอเวลาปัญหามันเกิดขึ้นทุกอย่างขุดมาหมดนะครับ ปัญหาอะไรที่เราแบบมองข้ามไปในอดีตเราก็กลับมาพูดหมดเลย ดังนั้นอยากจะบอกว่าบางทีเราอาจจะมีกฎมีเกณฑ์มีระเบียบมีข้อบังคับ มีในเรื่องของความขัดแย้งเนี่ยความกดดันร่วมกับเขาค่อนข้างสูงชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยเป็นราศีผู้นำ เป็นราศีที่เหมือนกับไม่ยอมคนอื่นนะครับ ยอมหักไม่ยอมงอแน่ในสำหรับบางคน อันนี้ก็แล้วแต่วาสนาบุคคลเนาะ แต่บางคนก็ยอมแล้วแต่บุคคล อย่างที่บอกว่าดาวประจำตัวไปโคจรร่วมอยู่กับอะไร อย่างสมมติใครเกิดลัคนาสิงห์แต่เป็นราศีเมษเนี่ยรับรองว่าอีโก้เยอะมาก แล้วดาวราหูก็เข้ามาทับ อันนี้ก็คือเกิดปัญหาชัวร์ๆแต่ถ้าเกิดใครเป็นลัคนาสิงห์แต่เกิดราศีอื่นๆ อันนี้ก็แล้วแต่บุญวาสนาไป อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเนาะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่าเพิ่งเร่ง อย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งกดดัน ปัญหาอุปสรรคมันมีเข้ามา เราต้องค่อยๆแก้ไขกันไปทีละเล็กทีละน้อย ต้องรู้จักจับมือในการแก้ไขปัญหาร่วมกันนะครับ แล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นมาแล้ว เราอาจจะต้องอดทนนะครับ กับการที่เราจะต้องเหมือนกับไม่มีอารมณ์ในเรื่องของการที่จะไปทะเลาะกับเขามากจนเกินไป เพราะว่าจริงๆคุณกับเขายังสามารถที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีได้ถึงไพ่สิบเหรียญนะครับและก็ยังสามารถที่จะมีการกลับมาคุยกันได้กลับมาสานสัมพันธ์ต่อกันได้สามารถที่จะมีความสุขความสมหวังร่วมกันได้เพียงแต่คุณต้องพยายามเข้าใจแล้วก็พยายามปรับพยายามเปลี่ยนพยายาม ยึดถือในเรื่องของหลักนะครับด้วยเนาะการยึดถือในเรื่องของหลักการในเรื่องของการมีสติในการดำเนินชีวิตมันจะทำให้ตัวคุณน่ะสามารถผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะครับถ้าเรารู้จักที่จะรักตัวเองเข้าใจตัวเอง Nine of Cups เราควรจะต้องโฟกัสกับความรักความสัมพันธ์ในระยะยาวอย่าเอาแต่อารมณ์ความรู้สึกเข้ามาในเรื่องของการที่เราจะต้องตัดสินทุกอย่างด้วยตัวเราเองอิทธิพลของราชินีถือดาบเป็นราศีธาตุลมมักใช้อารมณ์ในการตัดสินใจความถูกผิดน่ะมีแต่มันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าต้องการความยุติธรรมแต่การยุติธรรมของตัวเราเองจะเป็นการกดดันของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับแล้วก็โบยความผิดทุกอย่างไปที่เขาไม่ได้แปลว่าเขาไม่ผิดแปลว่าเขาผิดแต่คุณชี้ชี้โพงชี้ประเด็นชี้ทุกอย่างกับในเรื่องของความผิดของเขาซะจนเขาไม่มีความเป็นอะไรที่ดีเลยอะประมาณนั้นเพราะเราอาจจะตัดสินนะครับทุกอย่างด้วยตัวเราเองอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับอันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะผมแค่อธิบายตามไพ่บางคนอาจจะเนกาทีฟกับผม ว่าเออทำไมเข้าข้างฝ่ายนั้นจริงๆไม่ได้เข้าข้างใครเลยที่บอกคืออยากให้คุณปรับอยากให้คุณเห็นภาพอยากให้คุณรู้แล้วคุณก็พยายามต้องมองไปที่อนาคตแล้วคุณจะสามารถที่จะ control กับทุกสิ่งทุกอย่างได้บ้างนะครับผ่อนหนักให้เป็นเบาได้เพราะเรากับเขายังสามารถที่จะต่อติดกันได้ อัศวินถือถ้วยขึ้นราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะครับ แล้วก็มีราศีธาตุลมคือราศีกุมตุลเมถุน แล้วก็มีราศีธาตุดินนะครับราศีพฤษภกันมังกรคุณอาจจะต้องใช้เวลากับการเข้าใจการเรียนรู้กันครับไพ่ใบนี้นะครับยังขึ้นราศี ธาตุดินนะครับก็คือราศีพฤษภกันมังกรด้วยและสังเกตดูว่า สองคนนี้เป็นคู่กันนะครับคิงถือเหรียญกับราชินีถือเหรียญมาปรากฏร่วมกันและมีไพ่ใบนี้เลยคือไพ่ Ten of Pentacles เนี่ยเห็นไหมครับสองคนนี้ก็คือสองคนในรูปเลยมันบังเอิญมากจริงๆแปลว่าเขากับคุณยังมีโอกาสเป็นครอบครัวเหมือนเดิมคุณยังสามารถที่จะเคลียร์ทุกอย่างได้เป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีได้คุณยังสามารถที่จะมีความรักความสัมพันธ์สามารถที่จะลงรอยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันหรือมีความรักที่สามารถไปต่อกันได้นะครับกลับมามีครอบครัวความรักความสุขความหวังการเติมเต็มระหว่างกันและกันได้ดีเลยเพียงแต่คุณอาจจะต้องใช้เวลากับความเข้าใจ การเรียนรู้การตกผลึกนะครับแค่อย่าทำเป็นราชินีถือดาบทุกอย่างมันก็ยังพอมีโอกาสที่จะยังเคลียร์ความรักความสัมพันธ์ไปได้แล้วอย่าเพิ่งใช้อารมณ์กับการที่ต้องโทษกันนะครับอย่างแรกเลยถ้าคุณรู้ว่ามี third party เข้ามาไม่ว่าจะเป็นทางคุณหรือทางเขาถ้าเป็นทางคุณคุณควรจะต้องพยายามเคลียร์ทุกอย่างให้ชัดเจนแต่ถ้าเกิดเป็นทางเขาคุณควรจะต้องพยายามมองไปที่อนาคตแล้วพยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะเก้าถ้วยมันคือความหวังที่มองไปถึงในระยะไกลที่ไม่ใช่ว่าจะเอาคำตอบในวันสองวันอย่างที่บอกไปเนาะแล้วความสุขความหวังของคุณก็ยังจะเติมเต็ม passion ให้กับกันและกันที่ดีได้จากไพ่ Knight ถือถ้วยเพราะ Knight ถือถ้วยเนี่ยเป็นในเรื่องของการมีเสน่ห์เมตตาที่ทำให้เกิดความรู้สึกหลงไหลความคลั่งไคล้ความรักความสัมพันธ์ที่สามารถดึงดูดทุกอย่างได้กลับมามีความสุขความสมหวังได้มีไพ่สิบ สิบดาบสิบดาบในที่เนี้ยทางร้ายแปลว่ามีโอกาสเลิกลากันเพราะมีไพ่ห้าไม้แล้วราชินีถือดาบมาสิบดาบมาเนี่ยแปลว่ามีโอกาสจบเลิกลากันหรือบางคนอาจจะไม่ได้จบเลิกลาแต่เป็นการบล็อกโซเชียลนะครับอาจจะปิดกั้นการมองเห็นอะไรแบบนี้เป็นต้นคุณก็อาจจะยังคงต้องใช้ในลักษณะของการอดทนการรอคอยทุกอย่างจะสามารถฟื้นฟูและเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีได้สิบดาบในทางที่ดีแปลว่าคุณจะสามารถเคลียร์ปัญหาเคลียร์อุปสรรคหรือเคลียร์ความชัดเจนนะครับได้ไม่ว่าจะเป็นทางเราหรือทางเขาก็เหมือนกันแค่คุณอาจจะต้องใช้ในเรื่องของความอดทนมากๆเลยนะครับการอดทนในลักษณะของการเป็นราชินีถือเหรียญและการอดทนในลักษณะของการเป็นราชาถือเหรียญถ้าคุณเป็นราชินีถือเหรียญคุณก็ต้องอดทนให้ได้แบบราชินีถือเหรียญถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็ต้องเป็นราชาถือเหรียญคือต้องพยายามอดทนอดกลั้นกลมกลืนกับในเรื่องของ สภาวะและแวดล้อมแล้วก็รู้จัก support ช่วยเหลือนะครับทุกอย่างคุณสมบัติที่ดีของการเป็นเพศชายกับเพศหญิงนั่นแหละ ผู้หญิงก็คืออดทนอดกลั้นรอคอยนะครับแล้วก็พยายามอ่อนน้อมถ่อมตนส่วนผู้ชายก็ควรที่จะต้องพยายามให้ความอบอุ่นความหวังดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของความเป็นผู้นำให้กับเพศหญิงแล้วก็อาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีที่ยังจะกลับมามีครอบครัวความสำเร็จอย่างที่เป็นก็คือไพ่ใบนี้เลย Ten of Pentacles เห็นไหมครับสังเกตดูผู้หญิงคนนี้ก็คือผู้หญิงคนนี้ส่วนผู้ชายคนนี้ก็คือผู้ชายคนนี้แต่มีบุตรมีบริวารมีลูกมีครอบครัวที่ผาสุกสังเกตดูว่ามีความสุขความสมหวังร่วมกันนะครับที่มีครอบครัวที่มีความแบบ happy ending ได้ดังนั้นเนี่ยคือคุณยังสามารถดึงทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาได้ถ้าเราไม่ใช้อารมณ์ถ้าเราไม่ใช้ในลักษณะของการตัดสินใจโดยการที่เราจะมีปัญหามีความ negative กับเขาแค่อาจจะต้องใช้เวลากับการอดทนและรอคอยและเติมเต็มพลังงานที่ดีแล้วก็เอาชนะใจเขาให้ได้ด้วยการมี passion นะครับแล้วก็การเติมเต็มความอดทนอดกลั้นแล้วทุกอย่างจะมีความสุขความสมหวังอะไรที่เรามีความรู้สึกที่ต้องปรับเรียนรู้กันก็ต้องปรับแล้วก็เรียนรู้กันจากไพ่เด็กถือไม้เด็กถือไม้เนี่ยแปลว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วคุณจะมีความสุขความสมหวังได้จากการที่เราเรียนรู้เข้าใจกับเขามากขึ้นดูแลเอาใจใส่กับเขามากขึ้นนะครับแล้วอะไรที่เราแบบอดทนได้รอคอยได้มันจะเป็นสิ่งที่ดีให้กับคุณแล้วก็กับเขาเพื่อที่เราจะได้รอวันกลับมามีความสุขความหวังร่วมกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ